สวัสดีค่ะ วันนี้มาฉีดไอ้นั่นน่ะ ต้นพวกนี้เป็นต้นไอ้ กระหล่ำดอกเนาะจ้ะ กระดำดอกแล้วก็ บรอกโคลี ทีนี้ ตัวทากเข้ามากิน เขามาตอนกลางคืนนะตัวทากอะ แต่ว่าตอนเช้าเขาก็ยังไม่ไปหรอกแต่เรา เราก็ ไม่ได้ ทำน้ำยามาฉีดเขาสักทีหนึ่งดูเขากินจนแหว่งหมดนู่นนะ ตัวทากนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวทากกิน เราเห็นตัวเลยว่าเป็นตัวทากกินแต่ว่า แต่ อ่าผักพวกนี้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะมันอยู่ฝั่งของกระเทียม เราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ ดูเขากิน ทีนี้สงสารเขาก็เลยจะ เอาไอ้นั่นมาฉีด วันนี้ทำ ทำ แช่ พริกไทยดำ แล้วก็ ใส่เบกกิ้งโซดาผสมกับเบกกิ้งโซดาเนาะ แช่ไว้ ทีนี้ก็จะเอามาฉีด ฉีดเขา เขากินดูดิคือจน ถ้าปล่อยไว้นี่คือ เหลือแต่ ต้นเลยอะ่ะ ดูเขากินอะ่ะการกินของเขา นี่อีกต้นหนึ่งจะลามแล้วก็จะลามไปทั่วด้วยนะ กินต้นนี้หมดไปกินอีกต้นหนึ่งเงี้ยเห็นไหมนี่ต้นที่สอง เนี่ยเห็นไหม ต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ตอนแรกเขากินต้นนี้นะ กินต้นนี้แล้วก็ลามไปต้นนั้นเห็นไหมลามไปต้นนั้นเนาะ นะ ลามไปต้นนั้น นี่ แล้วก็ลามมาต้นนี้เห็นไหมต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้เป็นบรอกโคลีนะ ต้นนี้เป็นบรอกโคลีดูเขากิน ดูความที่เขากิน แล้วเขากินเขากินตอนกลางคืนเขาไม่ได้กินตอนกลางวัน ไอ้ ตัวทากนี่เขาจะออกหากินตอนกลางคืนอย่างนี้เลย ทีนี้เราก็มาฉีด ฉีดแล้วก็ฉีดมันก็ป้องกันได้อยู่นะ พูดถึงอ่ะเขาก็หนีอยู่นะ แต่ว่าเราต้องพยายามฉีดบ่อยๆคือ ดูบ่อยๆฉีดบ่อยๆว่างั้นเถอะ ไม่จำเป็นต้องทุกวันแต่ก็ บ่อยๆอาทิตย์หนึ่งอาจจะ สองครั้งอย่างเงี้ย นี่เลยเพราะว่า ดูเมือกเขาเต็มเลยเมือกตัวทากอะ เต็มเลย ไอ้ไอ้ที่เราว่าตัวทากเพราะว่าเราเห็นตัวไงเห็นเขากินอยู่ตรงนี้แหละ แต่เราก็ไม่ได้ ไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่าเราเราถือว่าเรามีเยอะอยู่เนาะนนนะนน เราถือว่าเรามีเยอะอยู่เราก็เลย ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่เขาเริ่มที่จะโต ไอ้บรอกโคลีก็เริ่มที่จะโตแล้วก็กระหล่ำดอกนี่ก็มีตายมั่งมีโตมั่ง เนี่ยประมาณนี้เลย ก็ฉีดมาแล้วนะฝั่งนู้นฉีดมาแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ จะมาเน้นๆอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ เขาออกหากินตรงนี้ เนี่ย แล้ววันนี้เราก็ตัดเพิ่งจะตัดหญ้าไป ตัดหญ้าเพิ่งจะเกลี้ยงวันนี้ ตัดสอง ตัดสองส่วนนี่หืม หมดแรงเลย เนี่ย หมดแรงเลยตัดสองส่วน ก็เนี่ยดู สะอาดตาหน่อย เพราะว่าตัดเพิ่งจะตัดหญ้าไป ประมาณนี้เลย กระเทียม กระเทียม หอม หอมก็กำลังสวยนะ หอมกำลังขึ้นสวยๆเลย นี่คือหอม ผักทุกอย่างเขารอแค่ความ อากาศ เขารออากาศ อากาศอุ่น ผักอะ รออากาศอุ่น เพราะว่า อากาศหนาวผักจะไม่ค่อยขึ้นไง แต่ถ้าอุ่นขึ้นมานี่ หือ เขาขึ้นแบบเต็มที่เลย เห็นไหม กระเทียม หอม แล้วก็มาตัวนี้ ปีนี้เราปลูกไม่เยอะไง เราปลูกแค่นี้แหละ เนี่ย ทีนี้ก็มาฉีดกัน ฉีดกันเนาะ เราจะเน้นอยู่ตรงนี้ เนี่ย จะเน้นอยู่ตรงนี้เพราะว่ามัน ไอ้เราที่ที่เราทำมาฉีดอ่ะ ส่วนมากมันก็โอเคอยู่นะ เปลือกไข่เราก็โรย มันก็ช่วยได้ไปได้เยอะอยู่ เปลือกไข่ก็ แต่ว่าต้องพยายามแบบ พยายามแบบดูอ่ะ ถ้าเห็นเขาเข้าก็รีบเอาใส่อะไรประมาณนี้ คือใส่บ่อยๆ แล้วก็วันนั้นเราหอม เราบี้บี้หอม แล้วเราก็บี้หอมแล้วเราก็เอามาผสมกับอ่าเบกกิ้งโซดา ก็โอเคนะไม่เห็นนะ ตรงที่ผักผักไอ้ผักกาดขาวห่อเรา ไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้เราเก็บออกหมดแล้ว เราถอนออกเหลืออยู่ต้นเดียว เดี๋ยวนี้ เราจะลงใหม่แล้ว เพราะว่าเขากำลังที่จะขึ้นดอกไง เราก็เลยต้องถอนออก เนี่ยสเปรย์ฉีดไป ฉีดไป นี่เลย ฉีดไป ต้องฉีดต้องไล่เขา เป็นการไล่เขา ถ้าไม่ฉีดนี่คือ เขากินหมดจริงๆ ถ้าไม่ฉีดอะ ตัวทาก อยู่แถวเนี้ย ส่วนมากก็จะมีตัวนี้แหละ ตัวทากแล้วก็ตัว หนอนนี่ไม่ค่อยมีนะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรานี่หนอนเยอะ แต่ที่นี่มี แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเหมือนที่บ้านเรา ฉีดไป นี่เราก็ผสมไอ้นั่นเหมือนกัน ผสมไอ้ ผสม พริกไทย พริกไทยแช่น้ำก่อนเนาะ แล้วก็ เอาผสมกับไอ้ เบกกิ้งโซดาเหมือนกัน ใส่เบกกิ้งโซดาไอ้ช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำนี่ถังนี้น่าจะประมาณสองลิตร แต่ว่าการที่เรา การที่เราไอเนี่ย ดูเพื่อนๆที่ เขาแนะนำเขา ทำให้ดูเนาะเราก็ต้อง มาดัดแปลงมาดูด้วยว่า เราทำแล้ว มันจะพืชเราจะไม่เสียหาย ค่อยๆทดลองไปแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน เราทำสวนเราแต่ว่า คนอื่นจะอาจจะไม่ไม่ ไม่ดีเหมือนเราแต่ว่าเราทำดีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันต้องค่อยๆทำอย่า ผีผาม เพราะว่าเราเราเราเคยไงเราเคยแบบว่า เห็นเพื่อนทำแล้วก็ไปทำตาม แต่เรามัน มันไม่ได้เหมือนเขาทำ ฉีดไป แต่ว่านี่ไอ้ไอ้ที่เราทำนี่คือ มันโอเคสำหรับสวนเราเนี่ย เราก็มาดัดแปลงไอ้นี่เอา เนี่ยโอเคอยู่สำหรับสวนนี้ เพราะว่าสวนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ ศัตรูพืชไม่เยอะ ถ้าคุมได้คุมเพี้ยมันจะมีสองอย่างเนาะเพี้ยแล้วก็ ตัวทากนี่แหละสำคัญ <laughs> ถ้าคุมได้นะ ไอตัวทากนี่ก็ถ้าถ้าเขาโตแล้วผักโตแล้วนี่ก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ประมาณนี้เลย ดูเขา ต้นใหญ่แล้วนะ ต้นสวยใช่ตรงนี้ ตรงนี้สวยใช่ ฉีดเขา ปีนี้เราใส่ปุ๋ย บำรุง ใส่ขี้เถ้า ใส่ปุ๋ยคอก เนี่ยเห็นไหม ฉีดไป มีสองอย่างนะ ตอนนี้ที่เราทำก็คือมีแค่ พริกไทยแล้วก็ เบกกิ้งโซดา สองอย่าง นี่เลย แล้วก็จะมาดูทีหลัง มาดูพรุ่งนี้ ว่าเขาจะเข้าไหม ถ้าเขาเข้าก็จะเห็นเมือกเขา จะดูง่ายว่างั้นเถอะ จะดูง่ายว่าเขาเข้าหรือไม่เข้า ตัวทากอะแต่ว่านี้ยังมีกลิ่นนะเนี่ย กลิ่นของไอ้นั่นอะ เอ กลิ่นของ พริกไทย นี่เลย หอมงามงาม โอเค พอแค่นี้ พาดูหอม หันมาทางนี้ดูหอม หอมสวยเชียว กำลัง กำลังโต พยายามเอาหญ้าเรื่อยๆ พยายามเอาหญ้าเรื่อยๆไม่ให้ปกคลุมเขา ประมาณนี้เลยหอม เริ่มที่จะขึ้น เดี๋ยวนี้เราก็เก็บไปกินนะ เก็บหอมนี่แหละเก็บใบเขา นี่เลย กระเทียมยิ่งสวย นั่นนะกระเทียม ตัดหญ้าออกแล้วดูดีหน่อยในสวน นั่นเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจมา เลาะสวนกับเมทิพย์นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย